อันนี้สตาร์ทแล้ว วันนี้เครื่องติดแล้ว หลังจากใส่มอเตอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับ นะก็ <coughs> สตาร์ทเครื่องติดปกติไฟชาร์จ 14.33 โวลต์นะ มอเตอร์สตาร์ทอันนี้เราถอดแบตเตอรี่ทิ้งไว้ นะ1 วันเต็มๆนะเนี่ยนะเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลามาทำมัน ก็คือถอดขั้วบวกขั้วลบปลดออกเลยครับ ไม่มีผลอะไรนะมีก็คือแค่ นาฬิกานะ นาฬิกาเราต้องมาตั้งใหม่ แบตเตอรี่ก็ถอดทิ้งไว้เป็นวันเพราะฉะนั้นเรื่อง ไม่ต้องกังวลเรื่องถอดขั้วแบตเตอรี่นะครับนะถ้าคุณถอดก็ถ้าถอดนานก็ต้องไปเซ็ต นาฬิกานะสำหรับรุ่นนี้ นะวันนี้ก็ ทำเสร็จเรียบร้อยนะ ทำเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณครับ ลืมบอกเผื่อท่านใดจะได้ใช้ข้อมูลก็คือตัวนี้เป็น W212 E250 นะแล้วก็เครื่อง M271 Evo ตัวนี้เป็นเทอร์โบนะ204 แรงม้ามั้งถ้าจำไม่ผิดนะ โอเคครับ